Okay, now we, we got the film crew on board. It ain't that bad.
โอ้โหไอ้เหี้ยวันนั้นน่ะกูตายเลยแบบแม่งโคตรเจ็บเลยโดนตีแบบแม่งตีเหมือนเจ้ากูตายเลยอ่ะตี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 แล้วก็ยัดหน้าอกกูตีตีตีโดนปั๊มโคตรตี โอ้ยกูไม่ทำแล้วเลย
เล่นมิวมิวไม่เป็นงั้นเหรอ งั้นต้องดูคลิปนี้ให้จบ
Shopee Trend Hit แหล่งรวมของดังปังทุกดีล
อืมได้จ้ะ ใส่ถุงเลย ลูกชิ้นลูกชิ้น เรียบร้อย ถึงเวลาฉันกิน
หนูจ๊ะ ป้าเห็นเอาบะหมี่ใส่ถุงกลัวหนูจะกินไม่อิ่มอ่ะเทคืนชามเถอะจ้ะ แล้วเนี่ยป้าให้เอากลับบ้านนะจ๊ะ
หุยคุณป้าสวยและยังใจดีอีกนะคะเราให้หนูแบบเนี้ยแล้วคุณป้าจะได้กำไรเหรอคะ
ก็ได้กำไรอยู่แต่ไม่มากหรอกจ้ะรับไว้เถอะป้าให้ฟรีไม่ต้องคิดมากนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะคุณป้า เอาใส่คืนที่เดิมก็ได้
โหที่ตรงนี้นี่ขายบะหมี่ด้วยเหรอเนี่ย
จ้ะร้านนี้เขาเรียกบะหมี่จับกังจ้า
อืมฮะยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทให้เต็มถ้วยเลยจ้ะ กลัวคนชาวบ้านแถวนี้เขากินไม่อิ่มกันแล้วก็ถ้ากินไม่อิ่มเติมบะหมี่ฟรีนะจ๊ะ
มีเติมบะหมี่ฟรีด้วยเหรอ
ใช่
แล้วมีกุ้งไหม
กุ้งไม่มี
อ๋อนึกว่าจับกุ้ง
เอาน้ำหรือแห้งดีจ๊ะ
เอาบะหมี่น้ำลูกชิ้นหมูครับ
ได้จ้ะรอสักครู่นะจ๊ะ
จ้ะ โอ้โห ยี่สิบบาทได้อย่างมโหฬารโอ้จะหมดไหมเนี่ย
ไม่อิ่มเติมได้นะจ๊ะ
เติมได้อีก
จ้ะ
จ้ะ อืม ผู้ชายสายหวานอื้อหือจะต้องเติมเผ็ดเพื่อความแซ่บอืม แซ่บขนาดนี้โอ้โหโสดได้ยังไงเดี๋ยวเรา เออ โทษนะครับ ว่างไหมครับ
ตรงนี้เหรอคะ
หัวใจของน้องอะว่างไหมครับ ไม่ต้องตอบแล้วครับพี่นั่งด้วยนะ
แต่แต่ใส่พริกขนาดเนี้ย สงสัยจะแซ่บน่าดูเลยนะคะ
อืมหนูไม่รู้หรอก ถ้าไม่มีพริกอะพี่ก็แซ่บอยู่ดีนั่นแหละ
กินกันดีกว่าค่ะ ร้านเนี้ยอร่อยมากเลยนะคะให้เยอะด้วย
เออ เห็นชื่อร้านบะหมี่จับกังแต่ถ้าน้องอะอยากจับตังอะมากับพี่นะ
เป็นยังไงคะ อร่อยไหม
อร่อยมาก
พอดีว่าฉันอิ่มแล้วอะค่ะ สงสัยจะต้องไปก่อน
โอ้โห นี่ซื้อกลับบ้านด้วยเหรอครับเนี่ย
แม่ค้าจ๊ะ เก็บเงินด้วยจ้า
ยี่สิบจ้ะ
อืมจ้ะ เนี่ยจ้ะ ขอบใจจ้ะป้า
จ้า
เออ แม่ค้าครับ ทำไมน้องเขาจ่ายแค่ยี่สิบเองอะ
ป้าเก็บแค่ชามเดียวจ้ะ ที่เหลือเนี่ยป้าให้เขากินฟรีจ้ะ
โอ้โหใจดีขนาดนี้ จะได้กำไรเหรอป้า
กำไรน้อยหน่อยไม่เป็นไรหรอกจ้ะ
ฉันก็เลยมาฝากแก
แม่ค้าร้านบะหมี่นี่ใจดีเหมือนกันนะเนี่ย
ช่วงเนี้ยมันใกล้สิ้นเดือนแล้ว เงินเดือนฉันยังไม่ออกอ่ะ กะว่าจะพาแกอะไปกินอะไรอร่อยๆ รอเงินเดือนฉันออกก่อนนะ
เหมือนกันไอเดีย ฉันก็เพิ่งโดนไล่ออกมา ถ้าไม่มีบะหมี่ของแกเนี่ย ฉันกับลูกเนี่ยก็คงไม่มีอะไรทานตอนนี้เลยอะขอบใจมากนะไอเดีย ฉันกินแล้วนะ
ลองชิมดูสิ
หุย น่ากินมากเลยอะ
กินเยอะๆเลยนะ หลานฉันจะได้ตัวโต
หืม หืม หืม
ๆไหนดิ้นไหมดิ้นไหม
ร้านบะหมี่จับกังร้านนี้เหรอไอเดียที่แกบอกว่าแม่ค้าให้ทานฟรีอะ
ใช่แล้ว วันเนี้ยเงินเดือนฉันออก เดี๋ยวฉันเลี้ยงแกเองนะ
ใจดีที่สุดเลย
เจ๊บะหมี่แห้งถ้วยหนึ่ง
จ้ะเดี๋ยวเจ๊ไปเสิร์ฟที่โต๊ะจ้ะ
เฮ้ยเจ๊เจ๊ระวังให้ผู้หญิงคนท้องคนนั้นนะ จะหลอกกินฟรีเอานะมันเคยเป็นลูกจ้างฉันอะแล้วมันอู้งานมันอ้างว่ามันท้องระวังดีๆนะ
จริงๆดูหน้าตาเขาก็ไม่น่าจะเป็นคนแบบนั้นนะจ๊ะบะหมี่ชามเดียวยี่สิบบาทคงไม่มาหลอกกินฟรีหรอกมั้ง
ฉันเตือนก็ไม่ฟังเจ๊โง่หรือเปล่า